วันนี้คุณพ่อบ้านตื่นแต่เช้าเลยค่ะ ฝายังไม่ทันสว่างก็ลุกขึ้นมาดังไฟแล้ว บอกว่าจะย่างไก่อร่อยๆให้กิน เมื่อคืนหมักไก่ไว้ ใส่ตะไคร้ ใส่กระเทียม หอมแน่ๆ ไฟติดดีแล้ววางตะแกรงแล้วก็เอาไก่ย่าง อ้าว ไวเหมือนโกหกค่ะ ย่างไก่เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วก็ไม่แล้วแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าจะให้อร่อย เอาเปิดไฟนิดนึงมองไม่เห็น <laughs> ถ้าจะให้อร่อยก็ขออบอีกรอบนึง ตอนนี้เอาไก่ย่างออกมาก่อน จากนั้นนำแกลบดำมากลบไฟนะคะ ให้ไฟอ่อนๆ พร้อมที่จะอบค่ะ เมื่อไฟอ่อนได้ที่แล้ว เรียงไก่บนเตาค่ะ ปิดฝาอบ ระหว่างรอไก่อบ คุณพ่อบ้านแสนขยันของอีฉัน ก็นำต้นมะเขือมาปลูกลงดินค่ะ แล้วก็รดน้ำให้นิดนึง พาไปดูผักชีค่ะ แล้วก็พริกกำลังงามเลย เตาไก่อบนี้คุณพ่อบ้านเป็นคนสร้างขึ้นเองนะคะ ใช้งานได้ดีมากเลยค่ะ ตอนนี้ควันกลิ่นไก่อบหอมฟุ้งเลยค่ะ หอมมาก ไปดูไก่อบกันค่ะ ได้ที่แล้วแหละ ดูสิคะ ไก่อบแห้งมาก กลิ่นหอมมาก เปิดฝา เอาค่ะ ตัดภาพไปยังกะละมังไก่นะคะ ตอนนี้ไก่สีเหลืองทองอร่ามน่ากินมากเลยค่ะ มีไหม้เกรียมๆนิดนึงนะ แต่ว่าหอมมาก อันนี้หอมมาก หอมจริง หอมกลิ่นควันเลย พอกัดเข้าไปนะ หอม หอมกลิ่นควันอะ กลิ่นควันแทรกเข้าไปในเนื้อไก่ เหมือนไก่รมควัน เหมือนหมูรมควันเลยค่ะ กินคาวแล้วก็ต้องกินหวาน มีผลไม้มะม่วงชมพู่และเชอร์รี่ค่ะ ขอบคุณคุณพ่อบ้านมากนะคะ ไปทำงานก่อนนะ บ๊ายบาย